อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะขวัญจะมา ปอกอันนี้นะคะ มันคือต้นจันเน่นะทุกคน จันเน่สดอะดูดิ คือแม่ย่าน่ะแกจะทำกับข้าวใช่ไหม แล้วแกจะให้ขวัญปอกให้ดูสิทุกคน <laughs> ดู แล้วขวัญจะปอกเสร็จตอนไหนดูสิ อันนี้คือจันเน่นะคะ เดี๋ยวขวัญจะแกะให้ดูเนาะ ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นี่นะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ปอกให้ดูเลย นี่นะคะ นี่ปอกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เป็นลูกจันเน่แบบนี้นะ นี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> นี่นะ เดี๋ยวขวัญก็จะปอกนะคะ แล้วก็เอาไปให้แม่ย่านะคะ ปอกใส่ตะกร้านี้นะ นะคะ ห้ามาปอกกันนะคะ โอ้ยสิปอกแล้วย่ามเลยละปะนี้ <laughs> ปอกไปเมาส์ไปนะคะ โอ้ยสวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ จุมมะมุบารักนะคะ แฮปปี้วันศุกร์นะคะเว้ยนี่มีสองเลยอะปกติมันจะมีอันเดียวนะ แต่เม็ดนี้มีสองเม็ดสองเม็ดข้างใน นี่นะคะ โอ้ยบางอันก็ลีบนะดูสิ มันก็ไม่มีนะคะ คือทุกคนเห็นที่เขาทำแกงอะแกงถั่ว อันนี้ก็คือ ต้นถั่วลูกไก่นะคะ ภาษาไทย ต้นถั่วลูกไก่นะคะ นี่อันนี้มีสองแต่ว่า ไม่สมบูรณ์ เขามันคือต้นถั่วลูกไก่นะคะ เนี่ยถ้าเขาไปตากแห้งใช่ไหมที่เขามาเอามาทำแกงกันอะที่เขาเรียกกันว่าแกงถั่วลูกไก่อะเนี่ยก็คือ ถั่วลูกไก่นะคะ มันก็คือต้นถั่วลูกไก่นั่นเองภาษาไทยบ้านเราเด้อนะคะ มาปอกนะคะจักสิปอกได้หน่อยได้หลายซ้ำใดนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> กระเทินให้ก็คือบ่ไหลโลดนะคะ เดี๋ยวปอกเสร็จขวัญจะเอา โอ้ยนี่ไม่มีเลยอ่ะ มันต้องปอกไปทีละต้นเนาะแล้วก็ทิ้งไปถ้าปอกอย่างเงี้ยก็คือแบบ มันจะไม่รู้ว่าปอกไปถึงไหนแล้วนะคะ แกะไปถึงไหนเอาต้นนี้หมดยางเห็นไหม ไหนเหลือไหม เอาหมดแล้วก็ทิ้งไปนะคะ คือ คนที่เขาเอามาขายอ่ะเขาก็ขี้เกียจแบบว่า เอามาเป็นเม็ดเนาะเขาก็ตัดต้นมาเลยอ่ะเพราะมันแก่หมดแล้วเนาะ เขาก็ตัดต้นมาเลยอ่ะ นี่นะคะ ปอกไป <laughs> ปอกแล้วเดี๋ยวไปให้แม่ย่านะคะ โอ้อันนี้มีสองเห็นไหม มีสองมีสองนะคะ อันนี้ก็สองเหรอ อ๋อมีเม็ดเดียว เม็ดเดียว เม็ดเดียว เสียงเขาทำอะไรอ่ะ เลื่อยไม้เหรอ เสียงดังอ่ะ ทุกคนปอกเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวขวัญก็จะเอาไปให้แม่ย่าแล้วนะคะ ไปให้แม่ย่าทำกับข้าวนะคะ <laughs> อันนี้มันก็คือถั่วนะคะ ถั่วลูกไก่นะคะ เอาออกหน่อยอันนี้ ปอกเสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะ แม่ย่ารอทำกับข้าวอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยขึ้นมาทำความสะอาด ขึ้นมาทำความสะอาดทุกคนขวัญทิ้งดูดิ สกปรกไปหมดเลย นี่ปอกเสร็จก็เหลือแต่ต้นแบบนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ มือดำปิดปี <laughs> बस।
बन गया?
हाँ जी, बन गया।
अच्छा।
ठीक है।
माशाल्लाह, ठीक है जी, काट दे।
ठीक।